สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องชาวโซเชียลนะครับ ผมต้อมBig Richครับผม ขณะนี้กำลังเดินทางไป ที่สำนักงานบริษัท BUG นะครับ ซึ่งเราเริ่มต้นด้วยการที่ คำว่ายังไม่พร้อมนะครับ แต่ใจเราพร้อมและความฝันเราพร้อมนะครับ เราเป็นคนที่ ชอบ ทำอะไรที่ ท้าทาย และชอบทำอะไรที่ เริ่มต้นด้วยคำว่าความฝันนะครับ นี่แหละครับเรากำลังเดินทางมาจากข้างมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับ ดูสาวๆไปด้วย เดินไปด้วยนะครับ เป็นอะไรที่ธรรมชาติมากเลย โอ้เยี่ยม สุดยอดของชีวิตนะครับ ตอนนี้เราถึงจะเริ่มต้นด้วยคำว่าเดิน แต่ อีกไม่นานครับ เราจะมีรถ เพราะว่าเรา เราทำเป้าหมาย นะครับ ตอนนี้
วันที่เท่าไหร่บอกนะครับ
รถเราจะออกในสิ้นเดือนนี้ครับ ผมเป็น
วันนี้วันที่18
วันนี้วันที่ 18 ครับ อีกไม่กี่วันนะครับ เราก็จะได้รถ แต่ วันนี้เราเดินก่อนนะครับ ทุก อย่างเริ่มต้นด้วยคำว่า ก้าวแรกเสมอนะครับ ในการที่คำว่าเริ่มต้นไม่มีคำว่าสาย เริ่มต้นได้ตลอดนะครับ ขึ้นอยู่ที่ตัวเรา ถ้าทุกท่าน อยากจะเริ่มต้นใหม่ จงตั้งใจครับ และมุ่งมั่นและทุ่มเท เพิ่มความเชื่อ ความฝันเข้าไปนะครับ ไม่ครับว่าจะใครจะพูดยังไงว่ายังไงนะครับ จงเชื่อมั่นในศรัทธาในตัวเราเอง แล้วเราจะประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับ วันนี้ ผมต้อมBig Richก็ ให้กำลังใจทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้า แล้วผมจะ มาคุยกันใหม่ครับ รอบทริปต่อไปจะเป็นทริปที่เยี่ยมยอดที่สุดมากที่สุดนะครับ เพราะว่า เราจะได้พบกับ ศิลปินหลายรูปแบบแล้วก็จะได้พบกับ ผู้นำที่ประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมาย นะครับ ตอนนี้เราซ้อมที่จะ เป็นมหาเศรษฐีและคนรวยเพื่อที่จะประสบความสำเร็จครับ จงยอมละทิ้งความสบาย นะครับ สบายแล้วลำบาก ลำบากแล้วสบายแล้วท่านจะรวยแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ตัวไหนนี่
ตัวนี้ก็